สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับว่าวิธีการ KYC กระเป๋า bitkub Next Wallet เนี่ยทำยังไงนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ฮะ ให้ทำบนมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับเพื่อความสะดวกในการทำ KYC อ่านะฮะการ KYC ของกระเป๋า bitkub Next จะแตกต่างกับการ KYC ที่ Bitkub Exchange นะ อันนี้ต้องเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะฮะ มันต่างกันนะ Bitkub Exchange นี่เราเอาไว้สำหรับการเทรดเหรียญนะครับ ส่วน Bitkub Next เนี่ยเป็นกระเป๋าหรือเป็น Wallet ที่ใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบน bitkub chain นะฮะ อย่างเช่น การเข้าไปเล่นเกม Morning Moon Village อ่า การทำการ staking เหรียญ KUB อ่าผ่านโปรโมชั่นต่างๆนะครับ การทำโปรเจกต์ KUB earn KUB ต่างๆนะอ่าใช้ Bitkub Next Wallet นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store หรือ App Store นะครับบน iOS หรือ Android นะฮะอ่าเพื่อนๆมีแพลตฟอร์มไหนมีมือถือยี่ห้ออะไรก็ดาวน์โหลดผ่านอ่าตัว store ตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆทำการสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะฮะสมัครผ่านมือถือบนมือถือก็ได้ หรือจะไปสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ bitkub next นะฮะ search คำว่า bitkub next นะครับ หลังจากสมัครเสร็จแล้วใช้แค่เบอร์โทรศัพท์ฮะก็สมัครเสร็จเรียบร้อย แต่ผมอ่ะอยากให้เพื่อนๆนะเพื่อความชัวร์นะฮะคือพยายามผูกกับ ตัวอีเมลไว้ด้วย เพราะว่าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยลืมรหัสผ่าน จะต้องการที่จะกู้กลับมานะครับ เรายังมีอีเมลที่ผูกอยู่กับเบอร์โทรนะฮะในการที่จะกู้ password นะครับกลับมาให้ได้นะในกรณีที่เพื่อนๆลืมรหัสผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามผูกเบอร์โทรกับอีเมลเอาไว้นะฮะอันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ อ่ะทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆมี Account ไอ ดี เรียบร้อย สมัครเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ทำการล็อกอินเข้ามาครับ เพื่อนๆจะเห็นหน้าจอเหมือนของผมเลยนะฮะผ่านล็อกอินเข้ามาที่ในมือถือนะอ่าในการทำ KYC ผ่านมือถือผมมองว่าสะดวกง่ายกว่า เดี๋ยวจะมีเหตุผลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆทำการ กดที่รูป ไอคอนสีเขียวด้านบนนะครับหลังจากล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะอ่าใส่ PIN ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ username password กดที่ไอคอนสีเขียวด้านบนฮะเพื่อดูโปรไฟล์ของเรา นะครับเป็นการ setting โปรไฟล์อ่านี่จะวิ่งมาที่หน้าจอนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะตัวสีเหลืองชัดเจนขึ้นมาว่าการยืนยันตัวตนนะครับสถานะคือยังไม่ได้ยืนยันตัวตน นะครับอ่ะเรากดไปเลยเพราะว่าเราต้องการยืนยันตัวตนครับนี่แหละคือการที่จะเริ่มกระบวนการ KYC นะครับ อ่าทีนี้เขาก็จะบอกละนะฮะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง เริ่มต้นการยืนยันตัวตนนะครับหนึ่งระบุข้อมูลพื้นฐานยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลพื้นฐานและข้อมูลที่อยู่ของคุณอันนี้คือเพื่อนๆต้องกรอกเองเข้าไปในแบบฟอร์มที่เดี๋ยวคลิกเข้าไปเขาจะมีแบบฟอร์มให้เพื่อนๆกรอกนี่คือ step ที่หนึ่งนะ step ที่สองแสดงเอกสารยืนยันตัวตนนะครับนั่นคือการสแกนเอกสารยืนยันตัวตนเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลคืออะไรคือการที่เพื่อนๆจะต้องถ่ายบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนนะครับให้มันอ่านออกนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการทำ โอ ซี อาร์ หรือทำการอ่านนะครับ ตัว อักษรที่อยู่ในภาพอ่าเขาเอาภาพเนี่ยหลังจากที่เพื่อนถ่ายภาพบัตรประชาชนใช่ไหมตัวอักษรทุกตัวเนี่ยจะถูก ทำการโปรแกรมมันอ่านแล้วก็กรอกเข้าไปในแบบฟอร์มให้อัตโนมัติเลยแล้วให้เพื่อนๆรีวิวความถูกต้องเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องถ่ายให้ชัดห้ามมีแสง flare นะครับ flare คือแสงสะท้อนเนาะจากการที่แบบ แสงมันตกกระทบเข้ามาที่บัตรประชาชนของเรานะครับแล้วเกิดเป็นเงาสะท้อนทำให้อ่านไม่ออกในตัวหนังสือบางตัวนะเพื่อนๆต้องหามุมให้ดีเลยอ่ะผมบอกเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังของบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับถ่ายให้ชัดเจนนะฮะเสร็จแล้วนะครับถ้าผ่านอ่านะครับมันก็จะไปยังขั้นตอนถัดไปในขั้นตอนที่สามนะครับคือขั้นตอนของการตรวจสอบใบหน้า ขั้นตอนของการตรวจสอบใบหน้านะครับเขาจะให้เพื่อนๆทำการเซลฟี่เข้าเอามือถือเนี่ยเซลฟี่เข้าหาหน้าเพื่อนๆเสร็จแล้วเขาจะให้เพื่อนๆเนี่ยทำ action ตามที่ระบบบอกมันจะมีแอนิเมชันนะบอกเลย อ้าอ้าปาก กระพริบตา หันซ้ายหันขวาผงกหน้าขึ้นลงนะครับให้เพื่อนๆตามทำตามขั้นตอนที่เขาบอกให้เพื่อนๆทำนะครับเพื่อให้ผ่าน step นี้ไปได้ซึ่งส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่ผ่านที่ step นี้กันนะนะครับหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทำตามไม่ทันหรือเปล่าทำไม่ถูกต้องอย่างเช่นการที่เขาให้หันซ้ายหันขวาเนี่ยไม่ใช่เขาให้ทำทีเดียวนะให้เพื่อนๆทำแบบต่อเนื่องนะฮะ ทำแบบต่อเนื่องหันซ้ายหันขวาต่อเนื่องอ่าหรืออ้าปากเนี่ยให้เพื่อนๆอ้าปากแบบต่อเนื่องนะไม่ใช่อ้าทีเดียวนะฮะอ้าแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลายๆคนบัตรประชาชนรูปที่ถ่ายนะครับ บางทีไม่ใกล้เคียงกับใบหน้าผมไม่แน่ใจนะจุดนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ่ายภาพบัตรประชาชนให้ชัดเจนหน่อยนะครับเพื่อนๆต้องชัดเจนอย่าให้มันมี แสง flare ไปตกกระทบอยู่ตรงใบหน้าบ้างตรง จุดตัวเทคตัวหนังสือที่จะต้องอ่านนะครับต้องถ่ายให้ชัดเจนนี่แหละครับเสร็จแล้วก็ระบบมันจะทำการตรวจสอบอัตโนมัติเลยแล้วก็จะให้เปอร์เซ็นต์มากับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความถูกต้องตรงใกล้เคียงกับรหัสบัตรกับหน้าบัตรประชาชนกับข้อมูลต่างๆออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าผ่านนะครับก็คือมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้เลยถ้าไม่ผ่านมันจะให้เพื่อนๆทำซ้ำซึ่งซ้ำได้ทั้งหมดสามรอบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกินจากสามผมไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไงอาจจะเพื่อนๆอาจจะต้องติดต่อไปทาง support ของ bitkub next นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยทำการ reset หรือว่าให้เพื่อนๆเพื่อที่จะได้ทำการ Verify ได้อีกครั้งหนึ่งแต่นะครับผมบอกเพื่อนๆเลยว่า ไม่มีการทำ Verify ผ่าน call center เด็ดขาด เพราะผมเคยมาละนะนั่นคือถ้าเพื่อนๆทำไม่ผ่าน ผมเคยช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกับโปรแกรมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำ Verify ยากนะฮะ ตอนหลังผมก็โทรไปที่ support เลยบอกผมทำขั้นตอนที่สามนั่นคือเรื่องของการตรวจสอบใบหน้าเนี่ยทำยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ จน call center บอกไม่ได้คือยังไงก็ต้องทำให้ผ่าน <laughs> ซึ่งผมก็ไม่มีทางเลือกละเออนะสุดท้ายผมก็เว้นวรรคไปเลยเป็นเดือนนะครับแล้วกลับมาทำใหม่ปรากฏว่าเออมันผ่านง่ายขึ้นเพื่อนๆนะอ่ะลองดูเพื่อนๆติดขั้นตอนไหนก็ลองติดต่อไปสอบถามไปกับทาง support เขาก็ได้นะครับอ่ะผมลองเริ่มต้นกดเริ่มยืนยันตัวตนให้เพื่อนๆนะมันจะเชื่อมไปยัง เว็บไซต์ครับตอนแรกมันจะให้เลือกก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการยืนยันตัวตนแบบ อ่าเดี๋ยวกันนะ ยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลพื้นฐานอ่าอันเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลนะเพื่อนๆที่ไม่ค่อยสบายใจหรืออะไรเงี้ยก็อ่าน เอฟ เอ คิว ก่อนก็ได้นะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ยังไงนะฮะอ่ายืนยันตัวแล้วสามารถแก้ไขข้อมูลได้หรือไม่นะแล้วถ้าอายุต่ำกว่าสิบห้าปีล่ะยืนยันตัวตนได้หรือเปล่านะครับ อ่านะครับสิบห้าปีนี่คือยืนยันตัวตนไม่ได้นะเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็การยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นแปลว่าหนึ่งรหัสบัตรประชาชนเนี่ยยืนยันได้แค่หนึ่ง wallet address ของ bitkub next นะครับไม่สามารถใช้บัตรประชาชนนะไปยืนยันหลายๆ wallet ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะครับอ่ะไปกันต่อครับเริ่ม กดยืนยันตัวตนนะฮะ เสร็จแล้วเขาให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกว่าเพื่อนๆจะยืนยันตัวตนแบบบัญชีส่วนบุคคลหรือบัญชีธุรกิจโดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะถ้าทำธุรกรรมแบบทั่วไปใช้เล่นเกมใช้ทำอ่าโปรเจกต์ Earn ครับอ่าใช้ทำอ่าโพสต์นะครับ staking ครับต่างๆนานา ใช้บัญชีส่วนบุคคลครับ นะครับอ่าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะไป authen กับการเว็บไซต์แล้วนะจะทำการเปิดเว็บไซต์แล้วก็ต้องไปทำการล็อกอิน authen เพื่อเชื่อมแอปกับตัวเว็บนะนะครับ กดเปิดนะครับ อ่านะครับ ทำการล็อกอินนะเพื่อนๆ ด้วย bitkub next นะครับ อ่าเหมือนจะค้างไหมนะ อ่าเข้ามาละเข้ามาละ ครับ พอดีเนื่องจากว่าอ่าเดี๋ยวนะฮะลองอีกทีหนึ่ง พอดีเมื่อกี้ผมน่าจะไปกดซ้ำมันเลย ขึ้น process ใหม่หรือเปล่า อ่านะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งที่ผมบอกไปว่าต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วนนะครับพอดีผมล็อกอินไปแล้วเพื่อนๆค้างไว้แล้วมันก็เลยไม่ต้องให้กรอก username password ใหม่นะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเชื่อมกันไว้นะเพื่อนๆต้องกรอก username นะครับเบอร์ก็คือเบอร์โทรนั่นเองแล้วก็ password นะครับเพื่อล็อกอินเข้ามาในหน้านี้นะนะครับ หน้านี้คือแบบฟอร์มที่หนึ่งที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆต้องกรอกให้ครบถ้วน วันเดือนปีเกิดนามสกุลวันเพศนะครับ สถานะภาพการสมรสต่างๆ กดถัดไปหลังจากเพื่อนๆกดกรอกข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะกรอกข้อมูลตามจริงนะเพื่อนนะกรอกให้ถูกต้องด้วยห้ามพิมพ์ผิดนะ ผมบอกเลยห้ามสะกดผิดนะครับ กดถัดไปจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการถ่ายบัตรประชาชน ซึ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ มันจะมีกรอบให้เลยว่าเฮ้ยภาพถ่ายจะต้องอยู่ในกรอบนี้นะอ่าเทคจะต้องอยู่อย่างนี้นะ เลขบัตรจะต้องอยู่ตรงนี้นะ คือเขาจะมี template ในการถ่ายภาพเนี่ยให้เพื่อนๆไว้เลยนะครับ ให้เพื่อนถ่ายให้อยู่ในกรอบนั้นและให้คมชัดนะนะครับ เพื่อผ่านไปอย่างขั้นตอนที่สามในเรื่องของการยืนยันหน้าตา นะครับอ่ะเพื่อนๆนี่ก็แหละนะครับเป็นกระบวนการในการทำ KYC นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนาะเอออวยพร <laughs> ให้เพื่อนๆทุกท่านทำผ่านได้โดยสะดวกโยธินนะครับท่านไหนติด step ไหนอะไรยังไงนะติดต่อไปที่ฝ่าย support ของ bitkub next Wallet นะครับเพื่อสอบถามกระบวนการขั้นตอนว่าติดอย่างเงี้ยทำยังไงดีล่ะหรือทำจนเกินแล้วอ่ะในการทำ face recognition ในการถ่ายภาพหน้าตัวเองนะเออแล้วก็เซลฟี่ยืนยันใบหน้าตัวตนไม่ผ่านสักทีนะทำยังไงได้บ้างอ่าเขาอาจจะมีกระบวนการใหม่หรือเปล่านะนะครับซึ่งสิ่งที่ตอนที่ผมทำเนี่ยพอดีผมทำหลายเดือนไปแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะมา KYC ผ่านไปเมื่อสักเดือนนึงนะอ่าเพิ่งสักเดือนหนึ่งนะครับก็ผ่านดูง่ายขึ้นดูง่ายขึ้นแล้วก็ดูเขามีอุปกรณ์เนี่ยอย่างการถ่ายภาพบัตรประชาชนเงี้ยเขามีตัว template layout ให้เราเรียบร้อยแล้วว่าไอ้ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ให้ต้องถ่ายให้อยู่ในกรอบตรงนั้นตรงนี้ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามปรับให้มัน Verify ผ่านได้ง่ายขึ้นแล้วก็หลายๆคนที่ผมสัมภาษณ์นะก็ดู ทำผ่านได้ เกือบทุกคนนะนะครับแต่มีบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ step นี่วันนี้ก็มาอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับก็อ่ะลองดูนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีในการ KYC ขอบคุณครับสวัสดีครับ